เป่าบุญจิ้น นี่สอง
เอออย่า
สู้เว้ย
ตายแล้ว
สู้ไว้สู้ไว้สู้ไว้
แต่ถ้ารู้ถ้ารู้ไม่ตอบไม่ว่ากันนะ
ต้องยอมแล้วต้องยอมหยาดขึ้นมาแล้ว
ไม่เป็นไร
กดไปก่อนเดี๋ยวช่วย
ให้นางเอก
นี่สุภาพบุรุษ
ภาพมาปุ๊บคุณมีสิทธิ์กดได้ทันที
ครับ
ทายให้ถูกแล้วกันนี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไรภาพมา
กด กด
อะไรวะ
กด
อะไรวะ หยดเลือด
มือ
อะไรวะมือ
มือสี่
กด
อะไรวะเป่ายิงฉุบ
กด
อะไรวะ
กด
รู้ก็กดเถอะอาจารย์
สี่สี่แพร่งไม่ใช่ดิ
เป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบมีมั้ยหนังชื่อเป่ายิงฉุบ เป่าจินจง
กด
บอกวุ้น
เป่าวุ้นจิ้น
เป่าวุ้นจิ้น
เอา
เป่าวุ้นจิ้น
วุ้นจิ้น
เป่าบุญจิ้นเป่าบุญจิ้นเป่าบุญจิ้น
เป่าเป่าก่อนดิ
เป่าบุญจิ้น
เป่ายิงฉุบไงเป่ายิงฉุบเป็นเป่าบุญจิ้น
เป่า เป่าวุ้นจิ้น
เดี๋ยวก่อน
เป่าวุ้นจิ้น
เป่าบุญจิ้น
ในฐานะพี่นะ ต้องเลิกหยดแล้วล่ะ
วัน
เริ่มหลอนเห็นอะไรละ
พี่พี่รู้ไม่จริง
อะไรอ่ะ
ไม่ได้หยด
ไม่ได้หยดเหรอทำอะไร
ออร์แกนิก
อ๋อดูอะไร
หนักแล้วอ่ะ
เออ
เป่าวุ้นจิ้น
เป่าบุญจิ้น
มันเป็นยังไงเป่าวุ้นจิ้นเป่าไง
เป่าบุญจิ้น นี่สองม้วนเป็นไงเป่าบุญจิ้น
เป่าวุ้นจิ้นใช่ป่ะครับกรรมการ
ใช่บ้าใช่บอเลย
ไม่ใช่
โลโลบอกให้หยัดหยัด
อาญาด หยาดแหละ
คู่กรรม
ไม่ต้องไปทำเป็นบอกเขาเขารู้
คู่กรรม
เออใช่ใช่ใช่
แล้ว
ตอบสิ
อยากก็ว่าชินมันใบหูดำหูดำคืออะไรวะ ไม่เมื่อกี้ อยากกำลังจะกดแล้ว
พูดคำว่าคู่กรรม
ใช่ ไม่แล้วอยากก็เห็นเห็นชินกับน้ำหวานหูดำหูดำหูดำ
แป๊บนึงนะ
แล้วก็หนังอะไรหูดำ
แป๊บนึงนะเลสิกไหมสายตาเลสิกไหม
หูดำเออเห็นไหมคู่กรรม
โกบุริอังสุมาลิน
จะตอบว่า
คู่กรรม
คู่กรรม
คู่กรรมใช้เปล่ากรรมการ
เออ
ใช่
ใช่ นี่ไง มีกรรมอยู่เป็นคู่หนึ่งเท่านั้นเองคู่กรรมครับ